สวัสดีครับ ผมนายจรัญอนุสาสนานันท์ในนามกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่บ้านวัดพระแก้ว ตั้งแต่เข้ามาเรียนรู้ในการทำบัญชี แล้วจนมาเป็นครูบัญชีอาสาในการพัฒนาเกษตรบ้านเรานะครับ พอเราได้มาทำบัญชีเราได้รู้ต้นทุน รู้รับ รู้จ่าย รู้ส่วนที่เหลือ รู้จักแบ่งปัน รู้จักออมไว้ใช้ในอนาคตนะครับ ก็เป็นมีชีวิตที่ดีขึ้นนะครับ จากชีวิตที่แบบเช่านาทำกลับมานะครับ จากโรงจากจากโรงงานเราจะมาเช่านาทำปัจจุบันเราทำบัญชี เรารู้รับรู้จ่ายรู้คงเหลือ ตอนนี้ก็มีทรัพย์สินเพิ่มขึ้นคือซื้อที่นาเป็นกรรมสิทธิ์ของตัวเองได้นะครับ
เมื่อก่อนเนี้ยดิฉันไม่เคยทำบัญชีรายรับรายจ่ายเลย มีหนี้สินเยอะแยะ พอเรากลับมาทำบัญชี จากกรมตรวจเนี่ยมาสอนทำบัญชี แล้วก็เริ่มมาเป็นครูอาสาเนี่ยเราเริ่มจากการตัวเราเองก่อน มาทำบัญชี จดว่าวันนี้เราซื้ออะไรไป ลงทุนอะไรทำอะไร จากแรกๆจะไม่เหลือกำไรเลย พอต่อมา เริ่มมีกำไรขึ้นมา มันมันทำให้ชีวิตอะดีขึ้น แล้วหนี้สินเราก็ค่อยๆหายไป
ก็อยากจะฝากถึงพี่น้องเกษตรกรนะครับ ฝากให้ทุกคนช่วยกันทำบัญชีนะครับ เราจะได้รู้ต้นทุนของตัวเองนะครับ
ในวาระครบรอบ หกสิบเก้า ปี ของกรมตรวจบัญชี ก็ขอให้กรมตรวจบัญชี ได้อยู่คู่กับเกษตรกรชาวนา แล้วก็ให้ความสนับสนุนในการทำบัญชี สามารถรู้รายรับรายจ่ายตลอดไปค่ะ